You're listening to รักเล่มนี้ podcast, sharing the books we love so you can love them too. คุณกำลังฟังรักเล่มนี้ podcast หยิบหนังสือที่รักมาคุยและอยากให้อ่านไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปุ้มหวานเย็นค่ะ
ผมป๊อปดำร้อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักเล่มนี้ podcast สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเข้าสู่ Book Blind Date ตอนแรกนี้ก็จะเป็นฝั่งคุณป๊อปเป็นคนอ่านมาแล้วมาเล่าให้ปุ้มฟังโดยที่ปุ้มไม่เห็นหน้าปกหรือรู้ชื่อหนังสือแต่อย่างใด
คือคือต้องบอกก่อนว่าคุณปุ้มเนี่ยบางทีจะเป็นคนที่ชอบดูหนังสือจากปก
ชอบมาก
เล่มไหนที่เขาบอกว่าปกสวยเขาจะรู้สึกอยากอ่านมากกว่าเดิมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
แล้วเล่มไหนที่ปกไม่สวยหรือปกดูแบบทึมๆน่าเกลียดน่าเกลียดในความรู้สึกเขานะ
ก็ต้องใช้การโน้มน้าวเยอะหน่อย
อ่าโอเคอันนี้ก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องรู้จักชื่อไม่ไม่ต้องรู้จักปกแล้วกัน
แต่เดี๋ยวตอนหน้าจะสลับกันค่ะ เริ่มเลย
โอเคก็เรื่องนี้เป็นเรื่องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ม หนึ่ง
อืม
เรียนหนังสือได้ประมาณเดือนหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทำให้ตัวเองรู้สึกไม่อยากไปโรงเรียนอยู่บ้านเฉยๆเลย
ไม่ทำอะไรเลย
ดูทีวีที่เป็นละครรีรันทุกๆวันแล้วก็จะมีความกลัวว่าจะมีคนมาเห็น
ว่าดูทีวี
ว่าอยู่บ้านช่วงกลางวัน
อ๋อ
ก็จะแบบเออจะมีคนนินทาไหมจะมีคนว่าฉันไหม
อืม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 
จะมีคนรู้ไหมว่าฉันไม่ไปโรงเรียนและอยู่บ้าน
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยกระจกบานหนึ่งที่อยู่ในห้องนอนก็เกิดส่องแสงสว่างขึ้นมาพึบ
ทวีภพ
ใช่ไม่ใช่สิเขาไม่ได้ย้อนอดีตแต่ว่าเขาได้เข้าไปในกระจกนั้นแล้วปรากฏว่าเจอปราสาทหลังหนึ่ง
อ๋อ
แล้วที่ปราสาทนั้นก็จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้เป็นเด็กผู้หญิงหรือเปล่าแต่ว่าใส่ชุดเดรสใส่หน้ากากหมาป่า
อืม
เชิญเด็กเด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าเออเนี่ยเป็นผู้โชคดีที่จะได้เข้ามาอยู่ในปราสาทนี้
อืม
มาร่วมผจญภัยในปราสาทนี้ด้วยกันเรื่องย่อก็มีประมาณนี้
แล้วมีอะไรน่าสนใจที่ทำให้ต้องอ่านจนจบแล้วไม่เทกลางคัน
ก็คือก็คือกลายเป็นว่าน้องผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนเดียวที่คุณหมาป่าเนี่ยเชิญเข้ามา
อ
จริงๆมีเด็กอีกเจ็ดคนเอ้ยไม่ใช่มีมีเด็กอีกหกคนรวมรวมตัวเธอด้วยเป็นเจ็ดเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงสาม
ืม อ่า
แล้วปราสาทเนี่ยก็มีเงื่อนไขว่าสามารถเข้ามาได้ช่วงเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
อ๋อ ก็ช่วงเวลาเรียนพอดีสิ
มาได้ทุกวันเลยแล้วก็บอกว่าในปราสาทเนี่ยมีกุญแจอยู่ดอกหนึ่ง
อืม
ใครที่หากุญแจดอกนี้เจอทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้หนึ่งอย่าง
อ๋อ เหมือนเจอแบบ
เหมือนรางวัลน่ะคล้ายๆก็ให้รางวัลแค่คนเดียวนะในเจ็ดคนนี้
เหมือนเหมือนเจอตะเกียงวิเศษ
อ่าใช่แต่ว่าเป็นพรข้อเดียว
อืม โอเค
แล้วถ้าเกิดคนนี้เจอปุ๊บก็จะได้ขอพรถ้ามีคนเจอและขอพรไปเนี่ยคนอื่นจะไม่ได้พรนั้นนะและปราสาทนี้ก็จะปิดไม่ต้องกลับมาละ
อ๋อ
อ่ะที่ที่ที่บอกช่วงเวลาเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนี่ยเป็นช่วงเวลาต่อวันแล้วก็บอกว่าเรื่องมันเปิดมาณเดือนพฤษภา
แล้วเทอมเขาเหมือนเทอมเมืองไทยไหม
เหมือนเทอมเมืองไทยไหมเปิดเรียนตอนพฤษภาเอ้ยเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยแหละแล้วก็เรียนไปจนถึงปิดเทอมฤดูร้อนหนึ่งที
อืมอืม
แล้วก็ไปปิดเทอมฤดูหนาวอีกทีหนึ่งแล้วเปิดมาอีกเทอมหนึ่ง
อืมสามเทอม
ก็จะหมด อ่าก็จะหมดแล้วก็ขึ้นปีใหม่
โอเค
ขึ้นขึ้นปีการศึกษาใหม่
อืม
โดยปราสาทเนี้ยก็บอกว่าเด็กเจ็ดคนเนี้ยเข้ามาได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือนมีนาปีหน้า
อืม
แล้วปราสาทนี้ก็จะปิด
โอเค
ถ้า
เสาร์อาทิตย์ด้วยไหม
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดปกติแต่ว่าบางคนเขาก็บอกเออพ่อแม่อยู่บ้านเขาก็ไม่กล้ามา
อืม อ่า
แล้วก็ปราสาทเนี้ยอย่างที่บอกถ้าใครได้พรและขอพรไปแล้วคนอื่นจะไม่ได้
อืม
แล้วการที่จะเข้ามาปราสาทเนี้ยก็จะถูกยกเลิกไป
โอเค
เพราะว่าจบกันละไม่ต้องมาอีกละสมมติเดือนเดือนนี้เดือนพฤษภาใช่ป่ะเกิดเดือนหน้าเขามีคนเจอกุญแจแล้วก็ขอพรเดือนมิถุนาปรากฏว่าที่เคยบอกว่าเข้ามาได้ถึงเดือนมีนาเนี่ยไม่ต้องมาละ
ก็จะปิดถาวร
ใช่ปิดถาวรไป
เลย อย่างนี้เด็กบางคนก็อาจจะไม่อยากหาเจอเพราะอยากมาเรื่อยๆ
อ่าใช่เพราะเขารู้สึกว่า
อืม มันเป็นที่กบดานอะ
ใช่แต่ถามว่าเด็กเจ็ดคนนี้เหมือนกันไหมกลายเป็นว่าเหมือนกัน
แล้วเข้าผ่านกระจกเหมือนกันด้วย
เข้าผ่านกระจกเหมือนกัน
แล้วเป็นเด็กไม่ไปโรงเรียนทั้งหมด
เป็นเด็กที่ไม่ไปโรงเรียน
วัยเดียวกันด้วย
ในช่วงเวลานั้นถ้าถ้าไล่เรียงก็คือจะมีมหนึ่ง สามคนมสอง
อื
สองคนและมสามอีกสองคน
ม แสดงว่าช่วงพีคเลยนะเนี่ยมัธยมต้นเนาะ
ใช่ เป็นช่วงแบบระหว่างคาบเกี่ยวระหว่างเด็กจะเป็นผู้ใหญ่
อ๋อใช
เด็กจะเป็นวัยรุ่นซึ่งแบบช่วงนี้จะมี
่ ปรับตัว
ทั้งเรื่องเพื่อนทั้งเรื่องอะไรเยอะมากๆเลย
อืมอืมอืม
ก็อย่างที่คุณปุ้มถามแหละว่าก็จะมีตัวละครบางตัวคิดนะบอกงั้นถ้าฉันเจอฉันจะบอกทุกคนแล้วฉันค่อยขอพรวันสุดท้ายละกันเพราะอยากจะมาที่นี่จนหยดจนหยดสุดท้ายแหละ
อ่าใช่เสียดายไง
แต่บางคนก็คิดไม่ตรงกันมันมันมันไม่
แต่ทุกคนก็อยากจะได้พรนั้นแหละ
ใช่เพราะทุกคนก็มีความปรารถนาอยู่ลึกๆในแต่ละเรื่อง
อืม อืมแล้วถ้ามีคนได้เราขอให้ปราสาทนี้เปิดตลอดไปล่ะ
ไม่ได้อืม
อืมโอเคแล้วตัวเอกของเราอยากได้อะไร
เพราะว่ามันปิด ตัวเอกของเราเนี่ยต้องบอกว่าเขาเลิกไปโรงเรียนเพราะโดนเพื่อนแกล้ง
อ๋อบูลลี่เหรอ
ใช่เป็นแบบแกล้งแบบผู้หญิงผู้หญิงเลยอะคือ
หยอกล้อ
คือเหมือนกับว่าเธอก็เป็นผู้หญิงที่แบบธรรมดาธรรมดาปรากฏว่ามีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่และเป็นนักเรียนที่สวยมากๆเลยแล้วเหมือนเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่คนที่ย้ายเข้ามาใหม่เนี่ยก็มาสนิทกับน้องคนนี้น้องนางเอกชื่อโค
มันก็เป็นเรื่องที่ดี
น้องนางเอกชื่อโคโคโระ
โคโคโระ
แต่ประเด็นคือมีคนมาหมั่นไส้น้องโคโคโระคนนี้
อ้าว
ก็เลยเหมือนกีดกันไม่ให้มาสนิทกับนักเรียนที่ที่เข้ามาใหม่คือต้องบอกกันว่าเนี่ยน้องนางเอกเราเป็นเด็กมหนึ่งเนาะแล้วก็ละแวกบ้านเนี่ยก็จะมีมัธยมอยู่ใหญ่ๆคือโรงเรียนนี้แต่จะว่าจะมีการรวมกันระหว่าง โรงเรียนประถม สองสาม โรงเรียน
อืม
เข้าด้วยกันซึ่งโรงเรียนของน้องโคโคโระเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่เล็กหน่อย
อ๋อ
ก็จะมีเพื่อนแบบแค่สองห้องอ่าแล้วก็กลายเป็นว่าคนที่มาจากโรงเรียนเดียวกันก็มีน้อยแล้วเผอิญเด็กหนุ่มคนที่มาจากโรงเรียนเดียวกันเนี่ยก็ดันไปเป็นแฟนกับเด็กผู้หญิงหัวโจกอีกคนหนึ่ง
ไม่ค่อยมีพวก อ๋อ
และเด็กผู้หญิงหัวโจกนั้นก็รู้อดีตว่าเป็นเพื่อนของโคโคโระนี้แล้วกลายเป็นว่าเหมือนรู้กระทั่งว่าเด็กผู้ชายคนนี้เคยแอบชอบโคโคโระก็หมั่นไส้
อ๋อโอ้มัน
ก็เลยแกล้ง
girly girly มากเลยอ่ะ
ใช่แต่ทำ
Mean Girls อ่ะ
คือทำให้อายเช่นว่า
อื
แบบตัดขาดหมายความว่าทำคล้ายๆแบบไม่ให้มีตัวตนน่ะแล้วก็ดึงเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายโรงเรียนมาด้วยทั้งที่ตอนแรกก็เหมือนจะสนิทกับน้องโคโคโระเนี่ยดึงมา
ม อื ม อืมอืมอืม
แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาไม่อยากไปเลยเขากลัวมากๆเลย
อ๋อสงสารจัง
กลัวโดนทำร้ายหรือโดนอะไรแล้วก็เลยแบบไม่ไปเลย
โอ้แล้วคนนั้นดีใจไหมเนี่ยนี่ไม่ไปอ่ะ
ไม่รู้ก็จะมีมีมีกล่าวถึงตอนท้ายๆแต่ว่าก็ก็ไม่ได้นั่นนักแต่ว่าก็คือก็คือเรื่องจะค่อยๆเปิดมาว่าน้องโคโคโร่นี่โดนอะไรบ้าง
มีเด็กจากโรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าที่ไปที่ปราสาทนี้
ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนแรกตอนแรกที่มาเนี่ยต่างคนไม่คุ้นหน้ากันเลย
อ๋อโรงเรียนมันใหญ่เนาะ
อืมโรงเรียนมัน
มีหลายห้อง
หรืออาจจะเป็นโรงเรียนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมโอเค
ก็ก็ไม่คุ้นกันเลยแล้วก็อีกอย่างก็คือคนละระดับชั้นกันซะส่วนมากก็อย่างเช่นที่บอกมหนึ่งสามคนมสองสองคนมสี่เอ้ยมสามอีกสองคน
อ
แต่แต่ละคนก็จะมีบุคลิกที่โดดเด่นแตกต่างกันไปเช่น
ื ม โอเค
บางคนก็เป็นเหมือนหนุ่มนักกีฬาบุคลิกดีพูดน้อยมารยาทดีแล้วก็บางคนก็เป็นเด็กผู้หญิงที่แบบ ดูเป็นผู้ใหญ่เหมือนเป็นศูนย์กลางมีความมั่นใจแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนอาจจะ
ก็มีปัญหา
อาจจะปากไม่ตรงกับใจเท่าไหร่
อ่า
อีกคนนึงก็อาจจะเล่นเกมอย่างเดียวยกเครื่องเกมมาเล่นที่ปราสาทนี้ก็มี
แต่ทุกคนต้องมีปัญหาแหละเพราะทุกคนอยู่บ้านหมดเลยอ่ะไม่มีเป็นเด็กอยู่บ้านอ่ะ
ใช่
ต้องไปเจออะไรมาแน่ๆเลย
เป็นเด็กที่ไปโรงเรียนไม่ได้
อืมด้วยอะไรสักอย่าง
กับไม่ใช่เด็กที่ไม่ไปโรงเรียนนะแต่เด็กที่ไปโรงเรียนไม่ได้
เออเออเลือกที่จะไม่ไปถูกไหมอืมอ่ะงั้นไปสู่คำถามที่ว่าแล้วประทับใจอะไรที่สุดในเล่มนี้
อืม คือประทับใจวิธีการเขียนวิธีการที่เขาเล่าเรื่องคือจะบอกว่าเรื่องนี้หักมุมไหมเนี่ยมีการหักมุมมาเรื่อยๆเลยนะคือหักมุมหลายรอบมากแล้วก็เดาถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
อืม
เรื่องของการเล่าเรื่องคือเรื่องที่หนึ่งที่ชอบเรื่องที่สองคือเรื่องวิธีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวละครคือเขาเขียน character ของผู้หญิงที่โดนแกล้งก็เป็นแบบหนึ่งความไม่มั่นใจที่สะท้อนออกมาจากประสบการณ์ของเธอที่เธอเคยเจอมาแล้วเวลาเจอคนใหม่เธอจะทำยังไงมันก็จะเห็นได้ชัดความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครพ่อแม่
อ๋อมีพ่อแม่เข้ามาด้วย
ของน้องคอโคโระ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกคือเด็กที่ไม่ไปโรงเรียนเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าที่ญี่ปุ่นมีจริงๆหรือเปล่าเนาะแต่เขาจะมีเหมือนโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเขาเรียก free school เป็นเหมือนกับโรงเรียนเอกชนที่ รับสอนให้สำหรับเด็กที่ไม่ไปโรงเรียนตามหลักสูตรเช่นอยู่บ้าน
แล้วไปโรงเรียนไหมหมายถึงว่าไปที่โรงเรียนนี้ไหมหรือว่ามาสอนที่บ้าน
ไป ไปที่โรงเรียนนี้เป็นเหมือนกลุ่มเล็กแล้วก็ใกล้ชิดกันมากๆอะไรแบบนี้ก็จะมีครูจากโรงเรียนนี้มา
อ๋อ โอเค อื
ซึ่งครูคนนี้ก็เป็นตัวละครที่มีความสำคัญเหมือนกัน
ม อ๋อแล้วโคโคโรยอมไปโรงเรียนนี้ไหม
ไปแต่ปราสาท
อ๋อติดใจปราสาทเอาครูไปสอนที่ปราสาทเลยดีกว่าไหมถ้าอย่างนี้
ใช่ ไม่ได้เขาบอกผู้ใหญ่เข้ามาไม่ได้คนอื่นนอกจากเจ็ดคนนี้เข้ามาไม่ได้
อ๋ออ่ะแล้วเขาเลือกยังไงว่าจะให้เด็กคนไหนไปอ่ะ
ไม่รู้
spoil ไม่ได้ <laughs> โอเค
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเจ็ดคนนี้
อ่ะงั้นอ่านเล่มนี้แล้วรู้สึกอะไรมากที่สุดเศร้าสนุกขำซึ้ง
รู้สึกซึ้งรู้สึกคือรู้สึกเศร้ากับเศร้าและซึ้ง
อ๋อเป็นธีมซึ้งๆหน่อย
แต่ตอนจบดีนะไม่ไม่จบเศร้า
โอเค อืม happy ending
ใช่
แต่เสียน้ำตาระหว่างทาง
โหหน้าเบี้ยวเลย
<laughs> โอเค
คือต้องพูด <laughs> ร้องร้องเหมียนหมา
น้องเหมียนหมาโอเคแล้วฉากที่ชอบฉากที่ชอบ
ฉากที่ชอบเนี่ยเป็น
เอาแบบไม่ spoil
อ่ะเป็นเป็นเป็นฉากเล็กๆแล้วกันช่วงต้นๆเลยที่คุณครูที่ฟรีสกูลได้คุยกับคุณแม่ของน้องโคโคโระ
อืม
แล้วท่าทีของคุณแม่เปลี่ยนไป
คุยกับโคโคโระก่อนปะแล้วค่อยคุยกับคุณแม่หรือว่าคุยกับคุณแม่ก่อนค่อยคุยกับโคโคโระ
คือ คุณครูคนนี้ได้คุยกับคุณแม่แต่จะต้องบอกว่าคุณครูคนนี้ไม่เคยได้สอนโคโคโระโดยตรงเพราะว่าครั้นวันที่พาเข้าไปคุณแม่พาไปเจอกันเหมือนทำความรู้จักแหละและสุดท้ายก็ไม่ได้เข้าไปเรียนแต่คุณแม่กับคุณครูเนี่ยได้คุยกันตลอด
อ๋อโอเค
แล้วก็มีคำพูดที่คุณครูพูดกับคุณแม่ที่ทำให้คุณแม่เนี่ยมีท่าทีที่เปลี่ยนไป
อื
กับสิ่งที่โคโคโระเผชิญอยู่ตอนนี้
ม เปิดเปิดใจเปิดใจ
คำพูดง่ายๆเลยว่าคุณครูคนนั้นบอกว่าที่โคโคโรจังไปโรงเรียนไม่ได้น่ะไม่ได้เป็นเพราะตัวโคโคโรจังเองแน่นอนน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมากกว่าเธอพูดกับแม่อยู่หลายครั้งว่าโคโคโรไม่ผิด
อื
คือคำว่าไม่ผิดเนี่ย
ม
มันมันเป็นตัวเหมือนกับละลายความเหมือนเป็นคำที่แบบทำให้ตัวโคโคโรเองรู้สึกผ่อนคลายลงละลายความเจ็บช้ำในจิตใจเพราะว่าเวลาโดนเพื่อนรุมแกล้งเนี่ยเหมือนกับว่าสุดท้ายเขาจะถามตัวเองว่าฉันทำอะไรผิดทำไมเขาต้องมาทำฉันอย่างนี้ฉันผิดตรงไหนแล้วกลายเป็นว่าเขาก็รู้สึกผิดโดยที่เขาไม่รู้ตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกเหมือนกับเหมือนกับเออถ้าเกิดพูดให้แบบสุดโต่งเลยก็คืออย่างคนที่ทนอยู่ไม่ไหวเขาอาจจะบอกว่าเออฉันเกิดมาก็ผิดแล้ว ฉันอยู่ฉันก็ผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพอได้ยินคำพูดเนี้ยแล้วแม่ก็ลึกๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยที่ลูกฉันไม่อยากไปโรงเรียนเพราะอะไรลูกฉันทำอะไรผิดลูกฉันมีอะไรหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าเอออาจจะไม่ใช่ที่ตัวเขานะ
อ๋อมันดาวมากเนาะ อ๋อ
จุดนี้แหละที่ที่รู้สึกชอบมากๆ
ซึ่งนำไปสู่คำถามที่อยากถามต่อไปมากว่าแล้วโคโคโรได้กลับไปเรียนไหม
กลับไปเรียนไหมเหรอได้
โอเค โอเคก็ไม่ถือว่า
ได้
spoil นะตอบได้อยู่โอเค อืมอืมอืมน่าสนใจน่าสนใจ
แต่ได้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 ไปเรียนเมื่อไหร่
ในรูปแบบไหน
ในรูปแบบไหนเนี่ยก็
เป็นอีกเรื่อง
ใช่
โอเค
คือคือพออ่านถึงตรงนี้แล้วเราคิดถึงตัวเองนะแล้วก็คิดถึงลูกด้วย
อืม
ลูกตอนนี้ก็แปดขวบขึ้นเก้าขวบแล้วก็จะจะเป็นเด็กที่โตขึ้นเรื่อยๆในไม่ช้าก็คือว่า
อืมอืมอืม
คือเราค่อนข้างเข้าใจแม่ของโคโคโระมากๆเลยตอนที่อ่านจนรู้สึกอยากจะบอกกับลูกตัวเองถ้าลูกตัวเองฟังนะบอกว่าเออเนี่ยเฮ้ยถ้ามีปัญหาอะไรถ้าเจออะไรไม่ดีมาคุยกันได้นะเล่าให้พ่อให้แม่ฟังได้ทุกเรื่องเลย
อืมอืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกกับลูกเวลาที่อ่านเล่มนี้แต่ในทางกลับกันก็มีสิ่งที่อยากจะบอกกับตัวเองด้วยว่าเฮ้ยเราเป็นพ่อเราต้องพยายามให้ดีที่สุดให้ลูกมีความเชื่อใจในตัวเราเพียงพอ
อืม อืม อืมกำลังจะพูดอืม
เพียงพอที่เขาจะบอกอะไรเราได้คือมันจะติดอยู่แค่ตรงนี้ว่าลูกไม่บอกแม่ยิ่งผลักไสให้ลูกไม่อยากบอกแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีแค่ตรงนี้แหละที่ที่
อืม
ที่จะคลายล็อกตรงนี้ได้
อยากเสริมคือจริงๆแล้วอะในช่วงเวลาเด็กของลูกอะบางทีคนมองว่ามันไม่สำคัญน่ะคือมองว่า เออก็ยังเด็กอยู่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขามากแต่ว่าจริงๆปุ้มเชื่อว่าช่วงเวลาสิบปีแรกของชีวิตลูกอะก่อนที่เขาจะเข้าสู่วัยรุ่นอย่างเต็มตัวปุ้มว่ามันสำคัญมากๆที่เราจะต้องเหมือนสร้างบอนด์ที่มันแข็งแกร่ง ที่เขาเดินออกไปแล้วคือเข้าหาเพื่อนหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยเขาก็ยังจะหันมาหาเราทันทีที่เขามีปัญหา
อืม
คือถ้าบอลนั้นมันแข็งแรงพอเขาจะหันกลับมาแต่ว่าถ้าบอลนั้นมันไม่แข็งแรงถ้าเขาไปแล้วเขาก็ไปเลย
ใช่ อืม
เอออันนั้นเรื่องนึงแล้วอีกเรื่องนึงอ่ะที่อยากจะพูดก็คือว่าในระหว่างเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าลูกมีอะไรเล่าให้แม่ให้พ่อฟังได้เลยนะแต่ปฏิกิริยาตอนที่ เราฟังเขาอ่ะมันก็สำคัญมากๆๆๆๆๆคือมันแตกเป็นสอง
ใช่
สอง สองแบบแบบที่หนึ่งเนี่ยคืออยากรู้หมดทุกเรื่องเลยแล้วคอยถามจี้ ลงไปว่าเออวันนี้เป็นยังไงวันนี้เป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้แบบไปจิกเขาอะจนในที่สุดอะเขาก็อาจจะขยาดไปเลยหรืออาจจะแต่งเรื่องมาเล่าให้ฟังเพราะว่าก็พ่อแม่อยากรู้นี่เรื่องนี้ก็แต่งละกันก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรเรื่องนี้แต่ว่าอยากจะเล่ากับอีกแง่นึงอะบางทีเป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้แล้วเราออกท่าทีเยอะ
อืม อืม อืม
ต่อไปเขาจะเลิกเล่าเรื่องนี้เลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาฟังอ่ะมีสติดีๆคืออย่าไปอินมากแล้วก็
ถูก
ค่อยๆแบบเหมือนค่อยๆฟังเขาไปชิวๆอะถึงแม้ในใจเราจะแบบ
คือ ร้อนรน
ร้อนรนว่าแบบตายแล้วเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่แต่เราก็ต้องว่าอ๋อเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาแบบคิดอีกทีว่าจะเอาท่าไหนดีอะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็คือคือในเล่มนี้คือจะมีช่วงชีวิตของน้องโคโคโระเนี่ยที่เราก็จะอึดอัดนิดนึงคือความสัมพันธ์ระหว่างเขากับครอบครัวคือเขาไม่ได้ครอบครัวเขาไม่แย่นะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กหนึ่งเป็นช่วงที่จะเติบโตเป็นวัยรุ่นมีปัญหากับเพื่อนมีปัญหากับที่โรงเรียนความคิดเขาจะวิ่งไปทางลบตลอดเลยแล้วก็เวลาที่เขาคุยกับแม่เนี่ยเขาจะอ่านปฏิกิริยาหรือดูปฏิกิริยาของแม่ตลอดเวลาเลย
อืม นั่นแหละ
คือนิยายเล่าเล่มนี้เล่าละเอียดมากๆเลยแม่ถอนหายใจหลังจากพูดคำนี้แม่
ใช่
ทำหน้าแข็งแม่แบบ
ถูก
ยิ้มแม่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนไป
อืมถูก
ตามปฏิกิริยาของแม่เขานะ
ใช่ เพราะว่าลูกอะแคร์ความเห็นของเรามากเลย
ใช่
จนปัจจุบันลูกดูการ์ตูนยังหันมามองหน้าเลยอะเพราะฉะนั้นคือเราต้องอินไปกับเขาก่อนนะคะ
แล้วเด็กเจ็ดคนในเรื่องเนี้ยคือถึงแม้ตัวเดินเรื่องเป็นเด็กแต่มีพ่อแม่หลายคนและหลายคู่ที่มีบทบาทสำคัญมากๆในเด็กเจ็ดคนต่อเด็กเจ็ดคนนี้
อื ม อืมอืมอืม
เพราะว่าอย่างที่เห็นนะก็คือเป็นเด็กมหนึ่งถึงมสามอ่ะก็ก็ไม่โตอ่ะคือไม่ใช่แบบออกไปทำงานทำการอะไรได้แล้วอะไรเงี้ย
มีความแบบกึ่งกึ่งเด็กกึ่งกึ่งผู้ใหญ่อยู่อะ
ใช่คืออ่านแล้วก็แบบโอ้โหแบบเฮ้ยเขาเขียนเก่งมากๆเลยแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคือก่อนก่อนจะซื้อแต่ละเล่มเนี่ยเราก็ไม่ได้ซื้อทุกเล่มที่มันออกมาที่ร้านเนาะถึงแม้จะดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นก็ตามเราก็ไปกดดูในในแอป
จริงอะ
Goodreads ของเราอ่ะที่ที่เราชอบดูคือเล่มเนี้ยได้ สี่จุดสาม ดาว
อืมจากห้าดาว
จากห้าดาวโดยเรตติ้งประมาณ สามพันสี่ร้อย คน
ว้าว
แล้วก็มีฝรั่งมีอะไรด้วยนะเพราะว่าเล่มนี้แปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ที่ตลกคือมีนักวิจารณ์ที่เขาวิจารณ์ในนี้เขาบอกเขาอินมากๆเลย
อ่า
อินขนาดที่ว่าเขาอ่านจบแล้วเขาไปจองจองร้านสักอ่ะเพื่อจะสักรูปหมาป่า
อ๋อน่ารักไปหาแทททูมาติดสติกเกอร์ก็พอมั้ง
ลงไป ก็โอ้แต่แต่คนนี้เขาสักเต็มตัวเลยเราไปดูใน YouTube เขาอะ
เป็นวรรณกรรมเยาวชนไหมหรือมันไม่ใช่มันอยู่หมวดไหน
เราว่าเป็นตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่เลยแหละคือตั้งแต่ประมาณสิบขวบคือตั้งแต่มหนึ่งจนถึงโตเลยแหละพูดเลยเพราะว่าเพราะว่าแต่ละบทบาทแต่ละวัยเนี่ยก็ก็ก็จะได้อะไรไม่เหมือนกัน
อ๋อ ซึ่งจริงๆอย่างเงี้ยแสดงว่าจะเป็นน้องๆมหาลัยหรือน้องๆทำเพิ่งทำงานหรือแบบจะเป็นพ่อแม่ที่มีลูกก็อ่านได้เพราะทุกคน relate ได้เพราะทุกคน
ใช่
เคยผ่านตรงนั้นมาแล้วหรือว่าลูกก็กำลังใกล้เข้าสู่วัยนั้น
ใช่ อืม
ก็อาจจะได้ข้อคิดดีๆเนาะ
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นเรามาเฉลยกันดีกว่าว่าสรุปเล่มนี้หน้าตาเป็นยังไง
เท่าที่ฟังดูเนี่ยถ้าคนที่เคยอ่านแล้วเนี่ย
ขอดูหน่อย
เขาน่าจะ
อู
เขาเขาน่าจะพอทายได้แหละ
้ สวยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนปุ้มขอเล่าให้ฟังคือวาดสวยเลยเป็นรูปวาดแบบกึ่งกึ่งการ์ตูนเนาะก็คือเป็นกระจกบานใหญ่เลยแล้วก็เป็นสาวน้อยคนนี้หน้าตาน่ารักก็จ้องอยู่ด้วยหน้าตาแบบ
อืม เมื่อเมอหน่อย
หน้าตาเหม่อลอยอะแล้วก็มีคุณหมาป่าคนนี้เอียงหน้ามามีผมยาวๆด้วยนะหมาป่าแล้วก็มองสะท้อนกลับมาคือคุณหมาป่าอยู่ในกระจกข้างในกระจกอีกทีหนึ่ง
อืม
ชื่อเรื่องว่าหมาป่าโดดเดี่ยวปราสาทเดียวดายในกระจกเป็นของสำนักพิมพ์น้ำพุ
เขียนโดยคุณสึจิมุระมิซึกิแปลโดยคุณบัณฑิตประดิษฐานุวงศ์หนาประมาณหก ร้อยสามสิบหน้าแต่เราอ่านประมาณสองวัน
อ๋อหนาอยู่อ๋อแต่ว่าหน้าตาดีเลยค่ะ หน้าปกก็สวย อืม
อืมจริงๆคือเราซื้อเพราะปกแล้วก็พอก่อนจะซื้อก็ดูใน
อืม
Goodreads ซึ่งก็โอ้โหนี่มันมีแฟนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็
อืม
แล้วก็น่าสนใจ
เอาจริงๆหน้าปกอ่ะดูเหมือนกึ่งกึ่งแฟนตาซีเบาๆเนาะแต่ว่าพอฟังดูแล้วมีประเด็นที่น่าคิดเยอะเหมือนกัน
อืม ใช่
อืม
คืออยากให้คุณคุณปุ้มได้อ่านมากๆเหมือนกันเพราะเล่มนี้แบบเออมัน
อืมเดี๋ยวจะไปจัดค่ะ
อ่านแล้วแบบตอนจบก็มีความสุขนะแล้วก็เหมือนสอนพ่อแม่ด้วย
อืม
ถ้าน้องๆมาอ่านก็น่าจะได้เรียนรู้อะไรไม่รู้นะการอ่านนิยายบางอย่างมันก็เป็นการเพิ่มความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแหละ
ใช่
บางทีก็อ่านไปถึงกับนึกถึงเราตอนสมัยมัธยมก็จะมีแบบ
อืม
คือด้วยด้วยความไม่มั่นใจในความเป็นวัยรุ่นหรือในช่วงเติบโตเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็จะจับกลุ่มอยู่กับคนที่คล้ายๆเรา
อืม อืม
อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งแต่การที่เราไปตั้งป้อมแบ่งแยกคนที่ไม่เหมือนเรา
อืม
แล้วเขาอาจจะตอบโต้ได้น้อยกว่าเราอะไรเงี้ยบางทีมันก็เกิดขึ้นได้บางทีเราเป็นคนทำเองหรือเราเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ช่วยเหลือ
อืม ใช่
ก็มี
ใช่ คือบางทีเราเมินเฉยเนาะ ก็เหมือนกลายเป็นว่าเราทำให้มันแย่ลง
อืม อืม
ส่วนของปุ้มเองอ่ะ คือปุ้มไปเป็นวัยรุ่นตอนอยู่เมืองนอก แล้วแน่นอนตามภาษาเนอะถ้าเราไปหัวดำอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราไปในโรงเรียนที่แบบมันมีแต่ฝรั่งอ่ะ
ยอมผมอ่ะอืม
คือจะโดนแบบเป็นกึ่งล้อกึ่งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืมอืม
แต่ว่าพอเราไม่สนน่ะ มันก็จะข้ามผ่านไปได้อ่ะ คนที่มันล้อไปล้อมา มันก็จะไม่รู้จะล้อยังไง เพราะว่ากลายเป็นว่าพอล้อมาเราก็ยิ้มยิ้ม
อืม
แต่อย่างที่บอกคือปุ้มอาจเจอแบบไม่หนัก อาจจะไม่ได้เรียกว่าบูลลี่ไง
อืม
เออ แต่ว่าคือมันก็มีกรณีจริงๆที่ฝรั่งด้วยกันเองก็บูลลี่กันจนกระทั่งต้องย้ายโรงเรียน
อืมใช่ที่เธอเคยเล่าที่เขาแบบ
เออ เพราะ เออ มันอย่างนั้นมันก็น่าสงสารจริงๆ
เนาะ
คือแต่ทางที่ดีอะปุ้มว่าคือถ้าถ้าเราอยู่ในตรงนั้นที่มันมีการบูลลี่เนาะ อย่าไปร่วมวง อย่าเมินเฉยอะ คือถ้ามันเกิดขึ้น
แต่ยากคือบางทีแบบถ้าถ้าเราไปไม่รู้นะบางอืมอืมอืม
ไม่ไม่แต่ว่า คือคือเราสามารถไปปลอบได้ไง
อ่า
เราสามารถเข้าไปแบบว่า เอ้ย มีอะไรให้เราช่วยก็บอกนะ อย่างน้อยให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงบ้าง ให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลก
อืม
มันก็น่าจะดีไง
ใช่ แล้วก็ในเล่มเนี้ยคือจะแบ่งเป็นบทบทและที่ที่ที่อ่านแล้วก็ทำให้ย้อนกลับไปในวัยเด็กหรือวัยรุ่นตัวเองเพราะว่าแต่ละบทมันเป็นเดือน
อืม
เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาแล้วก็นึกถึงว่าอ๋อนี่เราทำงานมาปีนี้จะขึ้นปีที่ยี่สิบละมันเร็วจังเนาะแต่ว่าสมัยเรียนเราเนี่ยเราเรียนมัธยมแค่หกปีประถมหกปีทำไมรู้สึกมัน
อืม รู้สึกว่ามันนานเพราะมันมีเรื่องราวมากมาย
นานนาน ใช่แล้วอีกอย่างคือเหมือนเราเราเราเป็นนักเรียนตลอดเวลา
ใช
ก็คืออะไรไม่ว่าจะคือเช้ากลางวันเย็นเปิดเทอมมาเนี่ยเราคือคือเป็นนักเรียนเนาะเราก็จะไม่เป็นนักเรียนก็แค่ตอนปิดเทอมบางทีเด็กก็จะมองไปถึงตอนปิดเทอมอีกสามเดือนแล้วจะทำอะไรตอนปิดเทอม
่ อืม
ซึ่งเวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันตอนช่วงปิดเทอมแต่ว่าสมัยช่วงที่เรียน สี่ห้า เดือนก็นานนานแต่จริงๆแล้วเหมือนมันเท่ากันนะแต่ด้วยความที่เรื่องราวที่มันเยอะขึ้นมาในชีวิตสิ่งที่เราไม่เคยเจอสิ่งที่เราต้องปรับตัวเนี่ยมันเยอะจนกระทั่งที่รู้สึกว่ามันนาน แต่เราทำงานสมมติยี่สิบปีเนี่ยเราตื่นเช้าไปทำงานอ่ะกลับมาที่บ้านเราก็ ไม่ใช่คนทำงานละเราเราเป็นพ่อเราเป็นลูก
อืม อืม
เราเป็นสามีนะบางทีแบบเสาร์อาทิตย์เราก็เป็น นักอัดพอดแคสต์เราเป็นของเล่นลูกเราเป็นนักวาดรูปกับลูกอะไรแบบเนี้ยเวลาก็ผ่านไปเร็วปีปีหนึ่ง
<chuckles> นานา เลย ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นจริงๆในช่วงเรียนนะอาจจะเป็นการดีที่มี hobby ดีๆสักสองสามอย่างเพื่อให้เราแบบไม่ต้องรู้สึกว่าเราวนเวียนอยู่ที่เดิมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยได้ในการในการมีสังคมที่ต่างออกไปในฐานะพ่อแม่ก็คือให้เขามี
ใช่ อืม
hobby สักอย่างสองอย่างอะถ้าเป็นนักกีฬาได้ก็เป็นเลยหรือแบบเป็นนักดนตรีได้ก็เป็นเลยเพราะว่า
อืม อืม
มันจะเหมือนเป็นเกราะป้องกันเขาอีกชั้นหนึ่งในวันที่เป็นในเรื่องของความเครียด
อืม
คือถ้าเขาเครียดจากการเรียนแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เขาหวังอย่างน้อยเขาก็ยังมีสิ่งที่เขาได้ระบายความเครียดแล้วก็เป็นสิ่งที่เขารักอยู่ข้าง
อืม ที่คุณปุ้มพูดก็ในเล่มนี้ก็มีทั้งเรื่องเปียโน
ๆอืม
เรื่องฟุตบอล คือมีตัวอย่างหมดเลยเด็กเล่นเกมเด็กอ้วน
อืม อืม อืม
เด็กไม่ไปโรงเรียนเพราะ
คือมันต้องมีทางออกอะ
ไม่มีเงินอะไรแบบนี้คือ
มันต้องมีทางออก
คือเจ็ดคนนี้มีครบทุกตัวอย่างเลยแล้วก็ลองดูกันว่าแต่ละคนมีทางออกหรือมีอุปสรรคอะไรกันยังไงบ้าง
โอเคก็ชวนไปอ่านพร้อมๆกันกับปุ้มนะคะเล่มนี้อืมน่าสนุกมาก
ครับ แล้วผมมาอ่านจบปุ๊บเนี่ยผมก็วาดรูปหน้าตัวเองลงไปในสมุดบันทึกของผม
เดี๋ยวเอาลงให้ในรักเล่มนี้ Facebook ค่ะ
แล้วก็ใน YouTube ด้วย
โอเค
ที่ว่าร้องหน้าเบี้ยวเป็นยังไง
สัปดาห์หน้าจะเป็นตาปุ้มบ้างกับ Book Blind Date ค่ะติดตามกัน
อืม รอฟัง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Thank you for listening to รักเล่มนี้ Podcast, sharing the books we love so you can love them too.